วันนี้เราจะมาทำข้าวต้มธัญพืชหรือเรียกว่าข้าวต้มชีวจิตอย่างที่หนึ่งลูกเดือย อย่างที่สองถั่วแดงที่สามผักกาดขาวสี่ ข้าวธัญพืชห้าถั่วเขียวเลาะเปลือกและหกข้าวบาเล่แล้วก็มีส่วนผสมอย่างอื่นอีกที่แล้วแต่เราชอบว่ากันอย่างนั้นเธอเหมือนกับขายก๋วยเตี๋ยวอะเราจะใส่แปะก๊วยก็ได้ ใส่เกาลักก็ได้แล้วถ้าคนจีนก็นิยมใส่เกากี้บางคนก็แถมใส่ลำไยอบแห้ง แต่บางคนก็ไม่ใส่เพราะว่ามันมีความหวาน ใส่ลำไยนี่ใส่ทีหลังนะฮะเหมือนอย่างขายก๋วยเตี๋ยว ก็คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยใส่ทีหลังแล้วแต่คนชอบ เริ่มแรกเลยก็ต้องเอาลูกเดือยไปแช่น้ำประมาณสิบสองชั่วโมงคือแช่ตอนกลางคืนน่ะตื่นเช้าขึ้นมา ก็จะได้ต้มได้แต่ถ้าไม่อย่างนั้น ก็ไปใส่น้ำร้อนก็ได้ แช่ไว้ประมาณหนึ่งหรือสองชั่วโมงแช่น้ำร้อนไว้แล้วค่อยนำมาต้ม เริ่มแรกก็ใช้ไฟแรงพอมันเดือดแล้ว ก็ใช้ไฟอ่อนๆใช้ไฟ เรียกว่าไฟเบาอะไฟอ่อนๆนะครับต้มประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เรียกว่าทีแรกไฟไฟก็ให้แรงอะให้มันเดือด นี่ก็แช่มาแล้วครับสิบสองชั่วโมงก็คือแช่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นี่ก็เดี๋ยวเราเอามาล้างอีกทีหนึ่งล้างอีกครั้งหนึ่งล้างเสร็จก็จะนำมาต้มเลย ล้างสองเที่ยว นี่เป็นน้ำน้ำกรองสำหรับเป็นน้ำกินโดยเฉพาะนะฮะ แต่ถ้าเราสมมติว่าใช้ถ้วยตวง ใช้ถ้วยตวงอย่างนี้ประมาณสิบถ้วยตวงของน้ำที่จะใส่ลงไปต้มนะฮะ นี่ผมประมาณนะเพราะว่าต้มอยู่ทุกวันก็รู้นะประมาณสิบถ้วยตวง ครับเริ่มแรกก็ใช้ไฟแรงนิดหน่อย เพื่อให้มันเดือด พอเดือดแล้วเราก็ใช้ไฟเบา ให้มันค่อยๆต้มต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง คือชั่วโมงกว่าจนกว่ามันจะนิ่ม แล้วเราค่อยใส่ผักที่หลังในระหว่างนี้เราก็ เอาผักกาดขาว มาหั่นก่อน นะฮะ ตัดที่ส่วนที่ไม่เอาทิ้งไป ครับง่ายๆเนี่ย หั่น คืออย่าให้มันใหญ่ ถ้าหั่นใหญ่ไปกินยากมันจะ ยังไงอ่ะ ติดกัน เนี่ยยาวๆนี่เราหั่นให้สั้นๆหั่นให้เล็กๆว่ามันนี่เธอ แล้วก็ ใส่เอาไว้ก่อนใส่ชามไว้ ถ้าเดี๋ยว เมื่อ สุกเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาผักกาด ขาวใส่ลงไป ครับนี่เริ่มเดือดแล้ว พอเดือดแล้วเราก็จะจะใช้ไฟเบาคือไม่ให้เดือดแรงอย่างนี้เดือดแรงเดือดมากน้ำมันจะขุ่นครับเราก็หรี่ไฟลง เพื่อให้มันค่อยๆต้มก็ประมาณชั่วโมงครึ่งแหละครับ มันถึงจะนิ่ม ไม่อย่างนั้นมันจะแข็ง แช่ไว้หนึ่งคืนแล้วก็จริงแต่มันก็ยังแข็งครับนี่ก็ไฟเบาไฟอ่อนลงแล้วก็อีกประมาณชั่วโมงครึ่ง ค่อยมาดูอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็ต้มมาหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วครับตอนนี้เราก็จะเปิดไฟให้แรงขึ้นเพื่อจะได้ เอาส่วนที่เราต้องการใส่ลงไปก็คือเอาแปะกล้วยใส่ลงไปเอาผักใส่ลงไปนะฮะเริ่มแรกเราก็จะเอาผักใส่ลงไปก่อน ผักใส่ลงไปเลยใส่หมดเลย หนึ่งกิโล ใส่หมดเลย นะฮะผักใส่ลงไปก่อน ผักใส่ลงไปหมด แล้วก็ มาคน อ่าคนคนให้มันเข้ากันก่อน แล้วก็ เอาแปะกล้วยใส่ลงไป เนี่ย ครับ แปะกล้วยใส่ลงไป โดยเราไม่ได้ใส่น้ำมัน ไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ได้ใส่เค็มไม่ได้ใส่ชูรสไม่ได้ใส่ซุปนะฮะ โดยไม่ใส่ซุป นี่แหละครับเอาวิธีง่ายๆเรียกว่าเป็นธัญพืช กินเพื่อสุขภาพว่ากันอย่างนั้นเถอะ ครับนี่ต้ม นี่ก็ ส่วนที่ เรียกอะไรลูกเดือยก็ประมาณครึ่งกิโลนะฮะอย่างละครึ่งกิโล ฮะประมาณอย่างละครึ่งกิโลต้มแล้วก็ได้เต็มหม้ออย่างนี้แหละครับ ส่วนไอ้ที่ ลำไยนี่เราไม่ใส่ แล้วแต่คนกินบางคนก็ใส่ บรรยาลำไยจะมีความร้อนแล้วก็เป็นของหวานนะฮะ ส่วนเกากี้ก็ใส่ไว้บนชามนะแล้วแต่คนชอบบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่นะฮะ นี่ใส่ตามที่เราต้องการ นะฮะนี่เราใส่ลงไปเลย แต่ว่าเราจะไม่ใส่ไอ้พวกที่แบบหวานไม่ใส่ นะเกลือก็ไม่ต้องใส่ ซีอิ๊วน้ำปลา ไม่ได้ใส่ นะนี่เป็นแบบง่ายๆแบบว่ากินเพื่อสุขภาพ นี่นะ ครับง่ายๆนี่ก็ต้มให้มันเดือดสักเดี๋ยวหนึ่ง เพื่อให้มันสุกทุกอย่าง มันจะได้ไม่เสียง่ายส่วนถั่วแดงนั่นเล่า เราก็ใส่ทีหลังใครจะกินก็ใส่ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ไว้โรยหน้าก็ได้ก็เหมือนอย่างเขาเขาขายก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ มีชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นอีกเหมือนกับที่ผมเคยบรรยายอ่ะก๋วยเตี๋ยวไม่งอกอ่ะไม่เอาถั่วงอก อ่ะบางคนก็ มีใส่ ผักอยู่ข้างบน ยังมีเขาเรียกอะไร ต้นผักหอมนะบางคนก็ใส่บางคนก็ไม่ใส่นะฮะผักหอมผักอย่างอื่นก็ได้สารพัดผัก นะผักที่กินแล้วเย็น ใส่ได้ นะฮะนี่ก็เริ่มเดือดทั่วๆกันแล้ว ก็ชวนจะต้องปิดไฟแล้ว ปิดไฟแล้วเราก็ปิดฝาไว้สักเดี๋ยวหนึ่ง เพื่อให้มันละอุเพื่อให้ผักมันนิ่มไม่อย่างนั้นผักมันจะแข็งกระด้างนิดหน่อย อ่าเมื่อมันนิ่มแล้วถึงจะพร้อมเสิร์ฟก็คือตักกินได้ว่ากันอย่างนั้นเถอะไม่ต้องเสิร์ฟไม่ต้องอะไรใครจะกินเท่าไหร่ก็ตักเท่านั้น ใครจะใส่ถั่วแดงใครจะใส่แบบอื่นอีกก็ใส่ได้ นะฮะใส่ผักอย่างอื่นอีกก็ได้ แล้วแต่คนชอบ ครับนี่ก็พร้อมเสิร์ฟได้แล้ว ก็จะมาตัก ใส่ คือกินเลยแล้วว่ามันอย่างนั้นจะจะไปเรียกว่าเสิร์ฟนี่ฟังแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนอย่างจะ ร้านค้าแต่จริงๆก็ทำไปขายได้ เนี่ย นี่เราก็คนๆหน่อย นะฮะ เป็นยังไงครับหน้าตา ก็พอใช้ได้นะเอาว่าไม่ได้ดีอ่ะ ก็ทำอย่างที่เท่าที่ผมรู้เท่าที่ผมเป็นนะฮะนี่ก็ตักใส่ชามเลย ตักใส่ชาม นะฮะ เราจะกินเท่าไหร่ ตักเท่านั้น เป็นวิธีที่ง่ายๆนี่ก็ แบบข้าวต้ม นะฮะ เรียกว่าข้าวต้มชีวจิต ครับ นี่เราต้องการแค่นี้เราก็ตักแค่นี้เป็นวิธีที่ง่ายๆครับ แล้วก็ทางนี้ก็ปิดฝาลงไปเหมือนเดิมคือยังไม่พร้อมที่จะกิน นะฮะทีนี้ก็ ตัก ที่เราต้องการใส่สมมติว่าเราต้องการกินถั่วแดงก็ตักถั่วแดงลงไป นะฮะ ตักถั่วแดงลงไป ครับ ง่ายๆ ใส่ชามของเราเอง ต้องการเก๋ากี้ ก็ใส่เก๋ากี้ลงไป ครับเป็นวิธีที่ง่ายๆนะฮะ ต้องการ ใส่ลำไยอบแห้งก็ใส่ลงไปนิดหน่อยแต่อย่าเยอะนะฮะนี่แหละครับขั้นตอนก็เสร็จเรียบร้อย นะฮะ การ ที่ว่าต้มข้าวชีวจิตก็ ขั้นตอนก็มีแค่นี้ครับเอาไป ดูได้นะฮะเป็นวิธีที่ง่ายๆไม่มีอะไรยากอย่างที่ผมบอกอะของผมทำง่ายๆทั้งนั้นว่ากันอย่างนั้นเถอะครับต้องขอบคุณ ท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ